นี่คือความรู้รอบตัวตรุษจีน
นี่ฮาวนี่ฮาว
เฮ้ยหนีห่าวคุณพูดจีนได้
Yes
นี่ทีมคุณใช่ไหมฮะแสดงว่าเขาต้องพูดจีนได้
Yes
นี่คือลูกครึ่งไทยจีนเลยครับ
ครึ่งไหนคุณเป็นไทยครับ
ครึ่งซ้ายครับ
ครึ่งไหนครึ่งเป็นจีนครับ
ครึ่งขวาครับ
ไหนลองพูดจีนครึ่งขวาให้ฟังหน่อย
เสือเสือเสือ
นี่คือมันสมองของทีมผม
ครับ
นี่ผมบอกเลยว่าถ้าเรื่องความรู้ประเทศจีนแล้วคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา
ผมถาม basic basic เลยอย่างนับแรกเนี่ยง่ายๆหนึ่ง
นี่
สอง
ไอ้หยังจำไม่ได้
มึงหยุดกับกูคุยกับมันก่อน
ผมเชื่อแล้วครับ
โอเคคุยกันไล่แล้วก็ไล่สีสี
สีกับสีไหลไหล
หวังเป็งไหลเฉา
หวังเหล่าไหลเป้ง
ชี่ว่อเท่า
ผมว่าเริ่มกินดีกว่า
ข้อที่หนึ่งนะคะ เทศกาลตรุษจีนมีชื่อเรียกภาษาจีนว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับหูนะ
เงียบกันหมดเลย
ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ สามวินาทีนะคะ ตอบว่าอะไรคะ
อืม
กูบอกมึงไปแล้วมาอืออะไรล่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย
หมดเวลาค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ฟังผมแล้วกันตอบไปเลยครับ
ป้านเจีย
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ เฉลยก็คือชุนเจี๋ยค่ะ
ทำไมถึงชุนเจีย
เออ ก็ภาษาจีนเรียกว่าชุนเจี๋ยเพราะว่ามันแปลว่าฤดูใบไม้ผลิ
อ๋อ
ซองแดงที่นิยมให้กันในวันตรุษจีนเรียกว่าอะไรคะถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ
ไป
หงเปาครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
มีคำว่าเปาอ่ะมันง่ายอยู่แล้ว
เปาเปาก็คือกระเป๋าหงเนี่ยแปลว่าสีแดงอยู่แล้ว
เออผมเปาง่ายอยู่แล้ว
ในวันตรุษจีนเกาลัดมีความหมายตรงกับอะไร
ใครหา
ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ
ตอบ
ผมตอบเลยครับว่าความอุดมสมบูรณ์ครับ
เฮ้ย
เนื่องจากเกาลัดเนี่ยมันจะเกิดได้มันต้องมีความอุดมสมบูรณ์
เออ
ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
นี่ฟังผมจีนฮกเกี้ยนคุณพูดไปเลยครับ
ความสุขอ่ะ
เออ
ความสุขนะคะ เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เอ้า
เงินค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหรอ
มึงฟังเขาดีกว่า
เกาลัดเนี่ยมันพ้องเสียงคำว่าลี่ที่มันแปลว่าผลกำไร
เดี๋ยวเกาลัดมันเป็นลี่ได้ไง
เกาเกาลัดในภาษาจีนค่ะ ลี่
อ๋อ
ราชวงศ์แรกที่รวบรวมประเทศจีนให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน คือราชวงศ์ใดคะ
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ กดค่ะ
ต่อไปเลยครับอัจฉริยะของผม
ข้อสามราชวงศ์ฉิน
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก
กินซีฮ่องเต้นั่นเอง
นี่
ถูกต้อง
ไงครับ
ตามตำนานนะคะสี่สาวงามของจีน ผู้หญิงที่สวยจนนกเนี่ยจะต้องยอมตกลงมาหรือที่เรียกกันว่าสวยจนปักสีตกนภานะคะ มีชื่อว่าอะไร เอาแล้วกดค่ะ เฮ้ย
ผมตอบว่าเตียวเซียนครับ
นี่
เตียวเซียนนะคะเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เชี่ยไม่ใช่เตียวเซียนเหรอ
เพราะว่าแต่ละคนยังมีความงามต่างกัน นี่คือหนึ่งในสี่ เชื่อไหมว่าหวังจะ
หมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีใครได้ข้อนี้ไปนะคะ
หมดเวลาก่อนไง
แต่คุยกันอีก
คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ
หวังเจาจิ้นเพราะว่ากำลังจะบอกว่าหวังเจาจิ้นเป็นคนเดียวที่ไม่เคยได้ยินในนี้ไม่คุ้น
หวังเจาจิ้น
เดี๋ยวตาตาย
หวังเจาจิ้นเนี่ยก็คือเป็นคือนกบินมาอยู่เงี้ยเห็นว่าสวยปุ๊บ
เดี๋ยวก่อนนะ มันก็มีสองอย่างนะ เห็นว่าสวย หรือว่าเห็นว่า <laughs> ตกใจตาย
เห็นว่าสวยถ้าตามตำนาน
อ๋อ
ทีมผมมีคำถามอ่ะ
แล้วหวังปี้เจ้าคืออะไรครับ เขาคือใคร
ตรุษจีนเนี่ยมีจุดกำเนิดครั้งแรกในราชวงศ์ใดของจีนค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
เฮ้ยอย่ากระเด็น
กดกดกด
เฮ้ยอย่ากระเด็น
ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
แหมมันไม่มั่นใจมันเล่นก่อน แหมไอ้หอก
ตอบว่าอะไรคะ
ราชวงศ์ฮั่น
ราชวงศ์ฮั่นนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เออมันต้องฮั่นสิ ฮั่นนี่เป็นคนที่เป็นราชวงศ์ที่ไว้ผมเปียด้วย
อ่ะมันก็ตรงตัวว่าตรุษจีนเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะก็คือเป็นเทศกาลที่เกิดขึ้นในเดือนแรกตามปฏิทินจันทรคติ
ราชวงศ์ฮั่น
หยินหยางรู้จักไหมหยินหยางเนี่ยหมายถึงอะไรในวัฒนธรรมจีนค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ
เร็วแล้วหมดเลยเนี่ย
เกื้อหนุนครับสมดุล หรือต้องสมดุล
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ยินหยางเนี่ยนะคะตามแนวคิดทางปรัชญาโบราณของจีนเนี่ยกล่าวถึงพลังคู่ตรงข้ามแต่ว่าเกื้อหนุนกันค่ะซึ่งหล่อเลี้ยงและสร้างสมดุลทุกสรรพสิ่งในจักรวาลค่ะแล้วก็เมื่อยินหยางมารวมกันเนี่ยแล้วจะเกิดภาวะสมดุลทุกสิ่งในจักรวาลเนี่ยจะอยู่ในธรรมชาติแล้วก็ร่างกายของเราค่ะ
อืมเอ๊ะแล้วอันนี้หยินหยางนะแล้วถ้าปลาย่างล่ะครับ
ปลาย่างก็จะก็จะอยู่บนไฟหอมๆก็พม่า
แล้วถ้ากุ้งย่างล่ะครับ
เนี่ย
กุ้งย่างแล้วมันย่างกุ้ง
น้ำมันย่างกุ้ง
อ๋อ มีความใกล้เคียงกันครับ
เทศกาลตรุษจีนในประเทศจีนโดยทั่วไปใช้เวลาในเทศกาลประมาณกี่วันคะถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ
ผมเดาว่าซาวครับ ยี่สิบไงยี่สิบอีสานไง
ยี่สิบ
ยี่สิบนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผมขอตอบว่าสิบครับ
เออ
สิบนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้ย
อ๋อมันคือครึ่งเดือนพอดี
ใช่สิบห้าวันค่ะ
อ่า
พูดพูดเลยหรอ
ก็คือจะแบ่งเป็นวันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวค่ะ
อืมเอ๊ะถ้าวันจ่ายคุณไปจ่ายที่ไหนครับ
ผมไปจ่ายกับเจ้าหนี้ครับ
เฮ้ยแล้วถ้าวันไหว้ล่ะครับ
เฮ้ย ไหว้พระครับ ที่วัด
วันเที่ยว
เที่ยวทะเลครับเฮ้ย
เอ้ย
รวมรวมกัน
อ๋อตรุษจีนใช่ครับ
เออ
ตรุษจีนนี้ผมต้องไปทะเลครับ
ไปทำไมบ่อยๆครับทะเล
อ๋อตรุษจีนผมจะไปเผาข้าวหลามครับ
เนี่ย
ใช่เพราะว่าที่ทะเลเนี่ยก็คือบางแสนมันมีข้าวหลามหนองมน
อ่า
อ่า
วันชาติจีนตรงกับวันใด ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ เฮ้ย
สิบแปดกันยาครับ
สิบแปด กันยานะคะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ฟังผมตอบสิบตุลา
สิบ ตุลาคมนะคะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคม
โอ้ของกู
ต่างกันไปแค่สิบวันเอง
เออ
ก็คือเป็นวันที่ จัดขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองการเป็นประธานาธิบดีของเหมาเจ๋อตุง
อ๋อเอ้ยเมาเจอตุงแล้วคุณอะไรตุงครับ
ถามครับ
เฮ้ยคุณเอาคุณมีอะไรตุงครับ
กระปู
โอ้โห
ประเทศจีนประกอบด้วยกี่ชนชาติพันธุ์ค่ะ
อันนี้ตอบเลยเพราะว่ากูก็มั่วเหมือนกัน
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
หนึ่งในสี่นี่แหละหนึ่งในสี่นี่แหละ
ผมเดาเลยครับพี่
กดค่ะเฮ้ยคุณเบลค่ะ
ผมตอบว่าห้าสิบสี่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงชาติพันธุ์นะครับไม่ใช่ขนาด
ถ้าขนาดผมต้องตอบเยอะกว่านี้
ขนาดของประเทศใช่ไหม
ของผม
ห้าสิบสี่ชาติพันธุ์นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดชาติพันธุ์นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ห้าสิบสองใช่ไหม
ห้าสิบหก
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ก็คือประเทศจีนเนี่ยจะประกอบด้วยห้าสิบหกชาติพันธุ์ก็คือแบบชนเผ่าหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประชากรชาวฮั่นค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้หั่นจะเป็นยังไงครับ
มันก็จะชิ้นใหญ่
มันจะเป็นตอนใหญ่ๆเนาะ
เฮ้ยนี่คุณจีนโซนไหนเนี่ย
เอากันยังว่าจีนแม่น้ำโขง
เชื่อไหมครูนั่งดูสองคนคุยกันสนุกกว่า
ผลไม้ชนิดใดนิยมนำมาไหว้ตรุษจีนเพื่อสื่อถึงโชคลาภและความเป็นสิริมงคลค่ะ
ง่าย
ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ
ผมตอบเลยครับว่า
ง่ายมากง่ายมาก
ส้ม
ง่ายมาก
ส้มนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าส้มกับสิริมงคลเนี่ยมันคือสอเสือเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือตามความเชื่อนะคะจะนิยมจัดผลไม้เป็นเลขคี่ค่ะก็คือสาม ห้า เก้าจะไม่มีเจ็ดนะคะเพราะว่าเชื่อว่าเป็นเลขมงคลค่ะสื่อถึงความก้าวหน้าแล้วก็ความสมดุลในชีวิตค่ะแล้วก็ส้มเนี่ยเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วที่พ้องเสียงกับคำว่าความมงคลด้วยค่ะ
อ๋อ
ที่เขาที่เขาไม่มีเลขเจ็ดเพราะว่าเพราะเจ็ดเนี่ยมันยับ
ขนมเข่งและขนมเทียนมีความหมายโดยรวมตรงกับข้อใดค่ะถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ พี่เบลค่ะ
ความร่ำรวยอะ
ไม่รู้เลย
ตอบว่าความร่ำรวยนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ความร่ำรวย
เฮ้ยแข็งแรง
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ราบรื่นเหรอ
ใช่
ลาบรื่น
ขนมเข่งแล้วก็ขนมเทียนไหว้เจ้านะคะก็คือมีความหมายโดยรวมเนี่ยคือการให้พรให้มีชีวิตที่หวานชื่นราบรื่นแล้วก็อุดมสมบูรณ์แล้วก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ
เคยกินไหมครับขนมเข่ง
อ๋อ
เคยครับ
ผมเข่งเป็นแบบไหน
มันจะอยู่ในเข่งเหมือนปลาทู
และขนมเทียนนะครับ
ขนมเทียนเจอตอนไปไหว้พระครับ
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
อันใหญ่ๆครับเป็นขนมเทียนพรรษา
นี่ไอ้ห่ามึงไปกินมึงไปกินของเขาเก็บไว้กินสามเดือนเลยนะ
ใครเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้หรือเทพเจ้าที่สูงสุดองค์ปัจจุบันค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ กดค่ะ
อ๋อเปาบุญจิ้น
ฮะฮะ เดี๋ยว
ผิดค่ะ
ตอบว่ากวนอูครับ
องค์เดียวเออ
กวนอูนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเง็กเซียนฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนะคะตามความเชื่อของลัทธิเต๋าเนี่ยบางสำนักเนี่ยเชื่อว่าเป็นองค์ที่สิบแปดค่ะคือเทพเจ้ากวนอูนั่นเองใช่ การจุดประทัดในวันตรุษจีนนะคะมีจุดเริ่มต้นจากความเชื่อใดคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ
แต่ไม่แน่ใจ
กดค่ะ
โอ้
คุณเบลค่ะ
เพื่อฉลองปีใหม่ครับ
เพื่อฉลองปีใหม่
เพราะว่ามันอะไร
ตรุษจีนก็คือปีใหม่จีน
อ่า
อ่า
ผิดค่ะ
ตอบตอบไปเลย
ขับไล่สัตว์ร้าย
นี่
เพื่อขับไล่สัตว์ร้ายนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกค่ะ
จำได้ว่าเขาเอาไว้ไล่ไม่ให้สัตว์มากินศพ
อ๋อเหรอ
เท่าที่จำได้เพราะว่ามันสมัยโบราณเก่ามากความหมายมันอาจจะเปลี่ยน
อ่า โอ้โห
ถือว่าใกล้เคียงเพราะว่าจริงๆสัตว์ร้ายตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเหนียนเป็นสัตว์ที่จะนำพาซึ่งแบบ ไข้แบบโรคร้ายหรืออะไรเงี้ยมาสู่คน
กล้องแม่งของจริง
ก็เลยจะแบบขับไล่ไปอะไรเงี้ยเทพเจ้าใดถือว่าเป็นเทพประจำวันตรุษจีนที่ชาวจีนให้ความสำคัญมากที่สุดค่ะถ้าพร้อมแล้ว
เอ๊ะ
อืเอามือออกสิคะเอามือออกข้างนี้ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ ค่ะ
เทพเจ้า
ไทยซิงเอี้ย
ซิงเอี้ย
อ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อ่าคือคนจีนให้ความสำคัญแล้วก็นับนับถือมากที่สุดค่ะเพราะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วก็เงินทองค่ะก็คือจะมักนำมาบูชากันในวันตรุษจีนค่ะเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรอย่างนี้
อืม
การเชิดสิงโตในช่วงตรุษจีนมีรากฐานความเชื่อเรื่องใดค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
อุ้ยไม่ทัน
การขับไล่สิ่งชั่วร้ายครับและเรียกสิ่งดีๆเข้ามา
เออ เออ
ข้อที่สองใช่ไหมคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ โตมันน่ากลัวไงที่มันคำรามไล่สิ่งชั่วร้าย
เสียงเขาเสียงสิงโตคำรามไง
ว้าว
ตามความเชื่อโบราณของจีนนะคะสิงโตเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นลูกของมังกรเชื่อว่ามีพลังอำนาจขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ข้อต่อไปนะคะวันตรุษจีน
แล้วอะไรวะแม่งมีแต่ตรุษจีนทั้งนั้นเลย
ก็ตรุษจีนไงเฮีย
ทีมเราไง วันตรุษจีนในคติจีนโบราณถือเป็นวันสำคัญในความเชื่อเรื่องใดค่ะถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะอุ้ย
เปิดประตูสวรรค์
ข้อที่สามนะคะเปิดประตูสวรรค์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ข้อสี่ครับ
ข้อสี่นะคะวันที่เทพเจ้าลงมาตรวจตราโลกมนุษย์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อสองค่ะวันเกิดของมนุษย์ทุกคน
นี่มึงรู้ด้วยเนี่ยกูฉลองผิดวันมาตลอด
นี่เราเกิดวันนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเราเกิดผมเกิดวันเดียวกับคุณเหรอเนี่ย
แม่โกหกผมวะเนี่ย
ตามความเชื่อเนี่ยในเทศกาลตรุษจีนนะคะเชื่อว่าเป็นวันที่เทพธิดาหนีหวาเนี่ยสร้างมนุษย์ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นวันเกิดของมนุษย์ทุกคน
เอางั้นเราเป็นพี่น้องกัน
เฮ้ยถ้างั้นเราพี่น้องกันกรีดเลือดร่วมสาบาน ใส่ถ้วย เดี๋ยวใส่ถ้วย
ข้อต่อไปครับ
เมืองใดของจีนที่อยู่ใกล้กับเขตประเทศไทยมากที่สุด
รู้ไหม
ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
สี่ครับ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เมืองเฉิงตู
เฉิงตูนะคะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เฮ้ย
ก็เลยนะคะก็คือจิงหงค่ะ แต่ว่าอยู่ใกล้กับไทยมากที่สุด
เฮ้ย รอ
ก็คือมันจะอยู่ในมณฑลยูนนานที่มันจะอยู่เขตระหว่างไทยกับจีนเลย
ใช่มันต้องอันนั้น
เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยมีชื่อว่าอะไรคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ กดค่ะ
หกลกซิ่วครับ
เอาหกลกซิ่วนะคะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เห็นว่ามันมี
โป๊ยเซียน
โอ้ยเซียน
โป๊ยเซียนนะคะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแท็กซี่เอียเหรอ
เอาเรียกอีกแล้วโอ้อันนี้ไม่ได้อยู่ในหัวเลยอันนี้
เลี่ยงอีกแล้ว
ก็ข้อที่แล้วบอกแล้วว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยไงค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนคือเมืองใดคะ
โอ้ ฟรีแล้วเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ
เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ตอบเลย
ส่งชิ่งไปเลยครับ
ชงซิ่นนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ใหญ่กว่าอีกเหรอวะ
ใหญ่กว่าจริงอ่ะ
เฮ้ยใหญ่กว่า
ใช่ก็คือมีพื้นที่ประมาณ แปดหมื่นสองพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร
เฮ้ยไม่รู้เลย
ดีนะนี่ผมรู้แค่สองข้อเนี่ย
แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็การคมนาคมที่สำคัญ
อ๋อเนี่ยข้อมูลเพิ่งอัปเดตเลยเนี่ยสองพันยี่สิบสามเลยสดๆร้อนๆ
โอ้
ทีมที่ชนะในวันนี้นะคะ ได้ไปทั้งหมด สิบ คะแนน
โอ
โอ้ยสิบคะแนน
ก็อย่างน้อยครึ่งของครึ่ง
้
และทีมที่แพ้นะคะ ได้คะแนนไปทั้งหมด เจ็ด คะแนนค่ะ
ต่างกันเยอะไม่ต่างกันเยอะ
สูสีสูสี
อยากให้คุณนนท์และคุณก้องจับมือกันค่ะ
จับมือ
อ่าลุ้นนะ
โอ้ยกูรู้เลยใครเค้กใครเมะเนี่ย
และผู้ชนะ ในวันนี้ได้แก่ นนท์ค่ะ
เขาเขาชนะผมอยากให้เขาพูดอะไรเป็นภาษาจีนให้คนดูและพวกเราหน่อยครับ
เดี๋ยวผมจะพูดภาษาไทยแล้วเดี๋ยวเขาจะพูดเป็นจีนให้
อ่า จั่ว
สวัสดีทุกๆคน
จงเสียมันหาวสิจั่ว
อ่า ตรุษจีนปีนี้
บอปื้อในเดี๋ยวคือ
ขอให้ทุกๆคน
จงเฉียงหาวจื้อ
เงินทอง
เหรียญ
เฮ้ย
สุขภาพ
แข็งแรง
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยภาษาจีน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้